ทางนี้ครับเร็ว เฮ้ยอย่าละ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย คุณครับ สัญลักษณ์ที่ทำตำหนิเอาไว้เนอะมันหายไปอ่ะ คุณครับ เราหลงแล้วล่ะ อย่าละ
ดูนี่สิ
เฮ้ย แย่ละ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ย
คุณผู้หญิงช่วยผมด้วย
ฉันขอโทษจริงๆ ฉันขอโทษ ที่ชักตีต้องมาตายเพราะฉัน ฉันไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
เฮ้ย คุณครับช่วยผมด้วยครับคุณครับคุณ คุณช่วยผมด้วยคุณครับช่วยด้วย
ไม่
ช่วยผมด้วย
ไม่
ช่วยด้วย คุณครับ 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 คุณครับช่วยด้วย คุณครับ คุณครับ
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ
พระเจ้าเล่นตลกอะไร ที่นี่ยังไงกันแน่ ฉันไม่รู้แล้ว ว่าอันไหนจริง ว่าอันไหนไม่จริง ป่านี้เหมือนเขาวงกตเลย ที่นั่นไม่มีทางออกจากป่าได้ ฉันเลยตัดสินใจที่จะเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ตอนนั้นน่ะ ฉันไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น ถ้าฉันจะตายเพราะความหิวและกระหาย ฉันลุกขึ้นและต้องเดินต่อไป ผ่านหนทางอันยาวไกล ฉันก็เหนื่อยมากจนไม่สามารถเดินต่อได้แล้ว จนกระทั่งฉันเห็นบางอย่าง ที่จะทำให้การเดินทางของฉันมีความหวัง ทางนั้นมันเป็นทางเดียวกับที่ฉันเห็นในฝันนี่ สิทเทช
นี่ดี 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 นี่นี่ดีที่รัก นี่ดี คนในหมู่บ้านเตือนเราแล้วว่า อย่าเข้ามา ในป่านี้ แต่เรากลับไม่เชื่อพวกเขา เรายังยืนยันจะเข้ามาในป่านี้ให้ได้ หลังจากนั้น เราที่มาด้วยกันทั้งหมดก็หลงทาง และหมดหวังที่จะออกไป ผมบอกให้เข้าไปในถ้ำนี้ และผมก็พยายามที่จะออกจากถ้ำแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน แปดวันมาแล้ว ก็ยังหาทางออกไม่เจอ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางพวกนี้มาก่อนเลย แต่วันนี้ผมกลับต้อง กลับต้องมาติดอยู่อย่างนี้
สิทเทช อย่าหมดหวังนะ ไม่ว่าจะยังไง เราสามารถอยู่มาได้ถึงขนาดนี้ มันต้องมีทางออกสิ ฟังนะสิทเทช เราจะยอมแพ้ แล้วก็ยอมตายไปซะ หรือว่าจะลองพยายามอีกสักครั้งที่จะออกไปนะ ตอนนี้ เราอยู่ด้วยกันแล้ว รู้ไหม ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ฉันยังมีความหวัง พวกเราร้องเรียกชื่อพระเจ้า และตัดสินใจว่า ไม่ว่ายังไงต้องออกไปจากที่นี่
เราไปไม่ได้แล้วนี่ดี ผมว่าเราย้อนกลับไปทางเดิมดีกว่านะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
เราจะไม่กลับไป เราจะเดินต่อไปเถอะ
โอ้ โอ้โอ้
ซิเทสอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่นะ พวกเราอยู่ทางนี้
นี่มันเสียงเพื่อนผมนี่นะ
มาช่วยฉันหน่อย
แสดงว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่สิ
มาช่วยเราที
เขาต้องต้องการความช่วยเหลือ ผมต้องมาช่วยพวกเขาผมต้องมาช่วยพวกเขาผมต้องมาช่วยพวกเขา
สิเทสอย่านะอยู่เดี๋ยวนี้
ซิเทสอย่าทิ้งพวกเรานะพวกเราอยู่นี่ มาช่วยพวกเราด้วย
ทางไหนอะเออ ฮะเออเออ เออ เออโอ้ย เออเออ เออ นี่ดี ช่วยช่วยผมด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่ดี
สิเทส
นี่ดีช่วยด้วย ช่วยช่วยผมด้วยแล้ว
สิเทส
โอ้นี่ดีช่วยด้วย เออ
สิเทส สิเทสจับไว้
เออเออ เออ
หลังจากที่เขาฟื้น เขาก็ได้เข้ารับการรักษา เขาดีขึ้นหลังจากนั้นเดือนหนึ่ง และแม่มดตนนั้นเราคิดว่ามันเป็นแค่ภาพหลอน หรือเป็นสัตว์ที่เราที่เราไม่เคยเห็น และไม่รู้มันคืออะไร แต่หลังจากที่เห็นการจากไปของคนสองคนต่อหน้าต่อตาฉันแล้ว และเหตุการณ์ต่างๆที่พบนั้น เราเชื่อว่ามันมีบางสิ่งที่เรียกว่าแม่มดอยู่ที่นั่น
วินูซันเดลผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติ
นี่เป็นยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังเจริญเติบโต แต่ผู้คนก็ยังพูดถึงแม่มดกันอยู่ รวมถึงสิ่งที่มองไม่เห็นอื่นๆอีกด้วยนะคะ คนรู้จักกันในชื่อที่แตกต่างกันในแต่ละที่ของอินเดีย และพวกเขามีตัวตนจริงๆไหม และถ้าพวกเขามีตัวตนอยู่จริง ที่แท้พวกเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ เป็นผีหรือเปล่า หรือเป็นแค่คนบ้าที่ถูกเนรเทศออกไป แล้วก็กลายเป็นแม่มด ตำนานของแม่มดยังคงแพร่หลายในบางพื้นที่ ที่บอกว่าแม่มดยังมีชีวิตอยู่ ในป่าลึกที่บาเชอร์ โดยจะสังเกตได้ว่าแม่มดไม่ได้ฆ่าคนบ่อยๆนัก มันมีเหตุการณ์ที่พวกเขาทำร้ายมนุษย์ ผู้คนเคยได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ ราวกับว่าพวกเขาถูกทำร้ายร่างกาย พวกเขารู้สึกว่ากำลังถูกรัดคอหรือว่าถูกตีอยู่ แต่ทว่าก็ไม่เห็นร่างกายของคนพวกนั้น คนถามเราว่าพวกเขาอ่านเรื่องเกี่ยวกับแม่มดในนิทานปรัมปรา แต่หากว่าคุณได้เจอแม่มดจริงๆเข้า จะรู้ได้ยังไงว่าคุณกำลังเจอกับอะไรอยู่ ถ้าคุณอยู่ในป่า มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่ควรสังเกต เช่น อากาศจะแปรปรวน ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย จะรู้สึกได้ถึงความกดดันแบบแปลกๆ อากาศจะเย็นเฉียบโดยฉับพลัน มันจะไม่มีผีเสื้อหรือว่านกบินเลย พบได้น้อยมากๆ เพียงหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณเจออะไรแบบนี้เข้า นี่เป็นสัญญาณที่คุณควรจะระวังตัวค่ะ